ใจเย็นใจเย็น กันครับ
โอเค3 นาที คนเริ่ม
หนุ่มเลย
ผมก็ไม่ซ้อมดูดแต่เนื้อ
<laughs>
มีการดูดเนื้อเบาเบาเบา
กด replay เลย
หัวหัวหัวเบาเบาเบา มามามาไฟ เบาเบา เบาเบา
ใจเย็นใจเย็น โอเค
แรงเลยชอบแล้ว
ผมชอบแล้ว กันไว้ กันไว้
สุด1 นาทีผ่านครับ
กัน
กัดฟันไหมกัดฟันไหม
อย่างที่เราบอกอะ เข้าในเข้าในหน่อยเข้าในหน่อยครับ โอเค หัวไม่จับ ใจเย็นใจเย็น